สวัสดีค่ะนักศึกษาสำหรับบทนี้นะคะ บทที่ 4 เราก็จะมาเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องการแจกแจงของตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่องกันค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาดูลักษณะนะคะ ฟังก์ชันความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่องกันก่อนเนาะ ซึ่งจริงๆเราเรียนไปเมื่อบทที่แล้วก็คือเป็นตัวแปรสุ่มแบบไม่ต่อเนื่องถูกไหมคะ อันนี้เนี่ยก็จะมีสมบัติที่แตกต่างเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับตัวแปรสุ่มชนิดต่อเนื่องนะคะ โดยที่สัญลักษณ์เนี่ยเราก็ยังคงใช้สัญลักษณ์เดิมก็คือเป็น fx แบบนี้นะคะ สมบัติก็ อันนี้เราเริ่มจะรู้แล้วแหละว่าก็คือฟังก์ชันความน่าจะเป็นหรือว่า fx เนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0นะคะ ก็คือ ติดลบไม่ได้นั่นแหละ คือเท่ากับ0ได้นะ แต่ติดลบไม่ได้นะคะ และก็ อย่างตัวตอนไม่ต่อเนื่องเนี่ย เราจะเป็น summation ทั้งหมดเนี่ยจะต้องเท่ากับ1ใช่ไหมคะ อันนี้คล้ายกันเพียงแต่ว่าเนื่องจากฟังก์ชันเนี่ยเป็นเนื่องจากตัวแปรสุ่มของเราเนี่ยเป็นแบบต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการ summation ของเราก็จะไม่ใช้เป็น summation แต่จะใช้เป็นตัว integrate แบบนี้นะคะ ก็จะ integrate ฟังก์ชัน fx dx นะคะ โดย integrate ตั้งแต่ลบ infinity ถึง infinity เนี่ย ออกมาจะต้องเท่ากับ 1 ก็คือ total ง่ายๆเลยเนาะ สรุปแล้วรวมกันเนี่ย ฟังก์ชันเขาน่าจะเป็นต้องรวมกันแล้วเป็น 1 นะคะ และอีกอันนึงที่สำคัญก็คือ probability นะคะของตัวแปรสุ่มเนาะที่มากกว่าหรือเท่ากับ a นะคะ และน้อยกว่าหรือเท่ากับ b เนี่ย ก็จะหาได้จากการที่เรานะคะ integrate มันเนาะเป็นช่วงปิดนะคะ ตั้งแต่ a ถึง b ค่ะ ค่ะ และถัดมานะเราก็จะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับฟังก์ชันการแจกแจงสะสมกันนะคะ ซึ่ง จะเห็นได้ว่าสัญลักษณ์เนี่ยเราก็จะใช้ตัวเดิมเลยก็คือเป็น f ใหญ่แล้วก็วงเล็บ x นะคะ จะเท่ากับนะคะ probability นะคะของ x เนาะน้อยกว่า x เล็ก ตัวนี้เนี่ยจะเป็นพวกค่าตัวเลขนะคะนักศึกษา ตรงนี้เนี่ย เวลาเราเขียนออกมาเนี่ย x ด้านหลังนะคะจะเป็นตัวเลข แล้วจะเท่ากับนะคะ integrate ของฟังก์ชัน ft นะคะ dt t ก็คือเป็นตัวแปรเฉยๆเนาะ แล้วก็ integrate ตั้งแต่ลบ infinity ถึง x ค่ะ ถึงค่า x นั่นเองเนาะ โดยที่อันถัดมาเนี่ย เมื่อเรา สรุปออกมานะคะ ก็จะได้อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น probability ของ ตัวแปรสุ่ม x นะคะ ที่มากกว่า a และน้อยกว่า b เนี่ย ก็จะเท่ากับนะคะ ฟังก์ชันการแจกแจงสะสมของ b ลบด้วยฟังก์ชันการแจกแจงสะสมของ a นะคะ และสมบัติสำคัญนะคะในฟังก์ชันนี้ก็คืออะไรเอ่ย มันจะต้องมีช่วงมากกว่าหรือเท่ากับ 0 และน้อยกว่าหรือเท่ากับ 1 อันนี้เราก็พอจะรู้อยู่แล้วเนาะ และลิมิตนะคะของ fx ที่เข้าใกล้ลบ infinity เนี่ยจะเท่ากับ 0 นะคะ และลิมิตที่เข้าใกล้ infinity ของฟังก์ชันการแจกแจงสะสม fx เนี่ยก็จะเท่ากับ 1 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 ก็คือฟังก์ชันนี้เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันที่ไม่ลดลงเลยเนาะก็สังเกตได้ว่ามันเป็นค่าสะสม ไม่ลดลงคือคงที่ได้นะคะ แต่ว่าจะไม่ลดลงแน่นอนเนาะและถ้า a และ b นะคะเป็นค่าคงที่โดยที่ a กับ b เนี่ย a เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ b แล้วนะคะ ฟังก์ชันการแจกแจงสะสมของ a ก็จะน้อยกว่าหรือเท่ากับ b ค่ะ ค่ะข้อ 3 นะคะก็คือค่าคาดหมายหรือว่า expected value เนาะหรือว่าและความแปรปรวนนะคะ หรือว่า variance นั่นเองนะคะ ค่าคาดหมายหรือว่า expected value เนี่ยก็คือค่าเฉลี่ยถูกไหมนะ มันก็คิดจากว่าเราเอา x นะคะคูณกับ fx เนาะก็คือฟังก์ชันการแจกแจงความน่าจะเป็นนะคะ f เล็กถูกไหมคูณกับ x เนาะแล้วก็ integrate นะคะทั้งหมดเลยก็คือลบ infinity ถึง infinity นะคะ โดยที่ถ้าเกิดว่าเป็นฟังก์ชันhx ก็คือเป็น x อื่นๆใดๆ อย่างเช่น อาจจะเป็น x กำลังสองนะคะ หรือว่า 2x อะไรเงี้ยเนาะก็ฟังก์ชัน hx ก็สามารถที่จะแทนค่าลงไปได้เลยเนาะก็คิดเหมือนกันนะคะ ก็คือคูณด้วยฟังก์ชันความน่าจะเป็นนะคะ และก็ integrate นะคะลบ infinity ถึง infinity เลย ส่วนความแปรปรวนนะคะ คิดสูตรเดียวกับตัวที่เป็นตัวแปรสุ่มแบบไม่ต่อเนื่องเลยเนาะก็คือเป็น x นะคะลบด้วย expected value แล้วก็กำลังสองนะคะ เป็น expected value อีกทีหนึ่งเนาะนะหรือว่าถ้าเราเป็นสูตรลัดนะคะ จริงๆก็คือมันพิสูจน์ออกมานะ ก็จะเท่ากับนะคะ expected value ของ x กำลังสองลบด้วยนะคะ expected value ของ x เนี่ยนะกำลังสองนั่นเองค่ะสำหรับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือว่า SD เนาะเราก็แค่ถอด square root ของ variance นั่นเองค่ะ
ค่ะ และสำหรับตัวอย่างนี้นะคะ ก็โจทย์กำหนดนะคะ เป็นตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่องที่มีฟังก์ชันความน่าจะเป็นดังต่อไปนี้เลยนะคะก็คือจะแบ่งออกเป็นช่วงเนาะถ้าเกิดว่า0ถึง2เนี่ย ฟังก์ชันความน่าจะเป็นจะเป็น x ส่วน 6 นะคะ และถ้าเกิดว่าเป็น 2 ถึง 4 นะคะx น้อยกว่า2มากกว่า 2 แล้วก็น้อยกว่า 4 เนี่ย ก็จะเป็นฟังก์ชัน a คูณด้วย x ลบ2นั่นเองค่ะ ทีนี้เนี่ยวิธีการหาหายังไงนะคะ เราก็ใช้สมบัติความน่าจะเป็นที่บอกเราว่านะคะข้อ1เนาะหาค่า a นะคะ ที่บอกเราว่านะคะ integral ของฟังก์ชัน f(x) นะคะ dx ตั้งแต่ลบ infinity ถึง infinity เนี่ยจะเท่ากับ 1 ค่ะ ก็หาออกมาเลยเนาะวิธีการก็คือเราแยกคิดแบบนี้นะคะ ตรงอื่นเนี่ยเป็น0หมดเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเหลือส่วนที่เราคิดก็คือเป็น integral 0ถึง2นะคะของ x กับส่วน 6 dx นะคะ บวกด้วย integral ของ2ถึง4เนาะ a x ลบ2แล้วก็ dx นะคะ จะต้องเท่ากับ 1 เพราะที่เหลือจุดอื่นเนี่ยจะเป็น 0 ทั้งหมดเลยนะคะเราก็มา integrate เนาะ x กำลัง x ส่วน 6 นะคะ integrate ได้เป็นอะไรเอ่ย เราก็ดึง 1 ส่วน 6 ออกใช่ไหมคะ แล้วก็ integrate นะคะ0ถึง2 x dx นะคะ บวกด้วยอันนี้ก็คือดึง a ออกนะ ก็เป็น2ถึง4นะคะ x ลบ2 a เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันคือค่าคงที่นั่นเองนะคะ ค่ะแล้วเราก็มาหา integral กันนะคะ ว่าได้เท่าไหร่กันบ้างเนาะอันนี้ก็จะเป็น1ส่วน6นะคะ เมื่อ integrate ออกมาก็จะได้เป็น x กำลัง2ส่วน2เนาะนะคะใส่ขอบเขตก็คือ0ถึง2ค่ะ บวกด้วย a นะคะ integrate ตรงนี้ออกมาก็จะได้ออกมาเป็น x กำลัง2ส่วน2นะคะ ลบด้วย 2x นะคะ ช่วงก็คือเป็น2ถึง4นะคะ เท่ากับ1อาจารย์ขอทดข้างบนนี้ต่อแล้วกันนะคะ เดี๋ยวซูมให้อีกนิดนึงจะได้เห็นชัดๆนะคะ โอเคนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่ค่าเลยค่ะเป็น1ส่วน6นะคะ ในวงเล็บเนาะก็ตรงนี้ก็แทน2กับไป2กำลัง2ส่วน2นะคะ ลบด้วย0กำลัง2ส่วน2เนาะ ลบบวกด้วย a นะคะ คูณด้วยอันนี้ก็จะเป็น4กำลัง2ส่วนด้วย2ลบด้วย2คูณด้วย4นะคะ วงเล็บปิดใช่ไหมแล้วก็ลบจะใส่วงเล็บอีกทีหนึ่งเนาะ เราก็เป็น2กำลัง2ส่วน2นะคะแล้วก็ ลบด้วยนะคะ2คูณ2ทั้งหมดนะก็จะเท่ากับ1นะคะ ตรงนี้ ขออนุญาตตัดตรงนี้ออกเนาะก็ตรงนี้เป็น0ไปใช่ไหมคะ ตรงนี้ ก็ตัดไปจะเหลือ2เนาะก็เป็น2ส่วน6ถูกไหมคะบวกด้วย a นะคะแบบนี้ตรงนี้16หาร2ก็เหลือ8 8นะคะลบด้วย2คูณ4ก็คือ8จริงๆก็คือหมดไปนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ลบด้วย2อันนี้4หาร2ก็เหลือ2นะคะลบด้วยนะคะ ลบด้วย4แบบนี้นะคะ ในวงเล็บ เท่ากับ1เนาะอันนี้ก็เป็น1ส่วน3นะคะบวกด้วย8ลบ8คือ0เนาะอันนี้นะคะข้างในตรงนี้ ได้เป็นลบ2เนาะลบเจอลบก็กลายเป็นบวกนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น 2a นะคะเท่ากับ1นะคะตรงนี้ อันนี้ก็เป็น 2a อาจารย์ก็ย้ายลบ1ส่วน3ไปลบฝั่งนี้เนาะก็ได้เป็น2ส่วน3ค่ะ 2a a เนาะเราก็เอา2ไปหารนะคะได้เป็น1ส่วน3ค่ะเราก็จะได้คำตอบของ a ก็คือ1ส่วน3นั่นเอง ค่ะและอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน ความน่าจะเป็นนะคะเมื่อเรารู้ค่า a แล้วทีนี้เราก็มาทำข้อ2กันนะคะข้อ2ค่ะเดี๋ยวขอตีเส้นไม้บรรทัดนิดนึงนะคะเราจะได้เขียนได้เยอะๆหน่อยเนาะ ค่ะโอเค ทีนี้นะคะเราก็มาหาเนาะ probability นะคะของ x ที่มากกว่าเท่ากับ1และน้อยกว่าเท่ากับ3นะคะ ซึ่งนะคะเราก็จะใช้ การแจกแจงสะสมเข้ามาช่วยเนาะตรงนี้ก็จะได้เป็น f3 ลบด้วย f1 นะคะ หรือนะคะมันก็จะได้ออกมาเป็น integral ของฟังก์ชัน f(x) นะคะ dx ตั้งแต่เนาะ1ถึง3แบบนี้นั่นเองนะคะ เราสามารถใช้แบบนี้ได้เลยอ่ะวิธีการเนี่ยก็ เราก็มาแยกนะคะ เพราะว่าอะไร เราต้องแยกการ integrate เนื่องจากว่าฟังก์ชันเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ ในช่วง1ถึง2ต้องแยกเป็นแบบนี้1ถึง2เนี่ยจะเป็น x ส่วน6 dx ถูกไหม แล้วเราก็บวกด้วยนะคะ ช่วง2ถึง3เนี่ยจะเป็นฟังก์ชัน1ส่วน3นะคะ x ลบ2 dx แบบนี้ค่ะ ด้วยความที่มันเป็นคนละฟังก์ชันเราเลยต้องแยกเนาะอ่ะจากนั้นนะคะเหมือนเดิมก็ดึง1ส่วน6ออกเนาะอาจารย์คิดไปเร็วๆเลยเนาะนะคะ แล้วก็ integral ของ dx นะคะ ช่วง1ถึง2อันนี้ก็บวกด้วยนะคะ integrate 2ถึง3เนาะดึง1ส่วน3ออกนะคะ ข้างในก็เป็น x ลบ2นะคะ แล้วก็ dx ค่ะ1ส่วน6เนาะ integrate ได้ x กำลัง2ส่วน2นะคะ ช่วง1ถึง2บวกด้วยนะคะ1ส่วน3เนาะ integral ก็คือเป็น x กำลัง2ส่วน2ลบ 2x ค่ะ ช่วง2ถึง3ค่ะ แทนค่าเลยค่ะ1ส่วน6เนาะ ตรงนี้ก็เป็น2กำลัง2ส่วน2ลบ1กำลัง2ส่วน2นะก็ได้1นะคะ1กำลัง2เนาะ บวกด้วย1ส่วน3คูณด้วยค่ะ ในวงเล็บเนาะ3กำลัง2ส่วน2ลบ3คูณ2ก็คือ6นะคะ แล้วก็ลบอีกทีหนึ่งก็เป็น2กำลัง2ส่วน2ลบ2คูณ2คือ4นะคะ แบบนี้ เดี๋ยวจารย์ต่อข้างบนนะคะ ก็เป็น1ส่วน6เนาะคูณด้วย ตรงนี้เดี๋ยวเรามาคำนวณกันนะคะ ตรงนี้ตัดกันเหลือ2 2ลบ1ส่วน2ก็จะเท่ากับ3ส่วน2ค่ะ ก็3ส่วน2คูณไปแบบนี้เนาะ บวกด้วย1ส่วน3นะคะ ในวงเล็บนี้เราได้อะไรบ้างนะคะ ก็ ตรงนี้ตัดกันเหลือเท่าไหร่เอ่ย2 2ลบ4ก็คือลบ2ลบ2เจอลบอีกทีหนึ่งก็กลายเป็นบวก2นะคะ ตรงนี้บ้างล่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น9ส่วน2นะคะ เป็น9ส่วน2ลบ6นะคะ ถ้าลบกันตรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่เอ่ย6 2 12นะคะ9ลบ12ก็จะได้3ส่วน2นะคะ ก็ได้เป็นลบ3ส่วน2นะคะ เหมือนกันเนาะ ก็จะได้ออกมาเป็น นี่เนาะวงเล็บลบ3ส่วน2บวก2แบบนี้ค่ะ นะคะ จากนั้นคำนวณต่ออีกนิดนึงนะ อันนี้ก็ตัด1ตัด2นะคะ ก็ได้เป็น1ส่วน4บวกด้วยตรงนี้ ได้เป็น1ส่วน3ข้างในนะคะ2ลบด้วย1ครึ่งเนาะ ก็เหลือ1ส่วน2ค่ะ เท่ากับเศษ1ส่วน4บวกเศษ1ส่วน6นะคะ มา ก็เป็น12คอรนอเนาะใช่ไหม ตรงนี้ก็เป็น3บวก2นะคะ เท่ากับ5ส่วน12ค่ะ ก็ได้คำตอบนะคะว่า probability เนาะของ x นะคะ ตั้งแต่1ถึง3เนี่ยนะจะเท่ากับ5ส่วน12นั่นเองค่ะ ยาวเหมือนกันเนาะ <laughs> โอเค ต่อไปข้อ 3 นะคะ เราหา f ที่ 1 กันนะคะ ซึ่งวิธีการหาก็คือ ลบ infinity ถึง 1 นะคะ ของฟังก์ชัน f(x) นะคะ แล้วก็ dx แบบนี้ค่ะ ก็แทนค่าลงไปเลยเนาะ ลบ infinity ถึง 0 ก่อนนะ อาจารย์แยกแบบนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถึง 0 เนี่ย คือเป็น 0 ไปนะคะ แล้วก็บวกด้วย integral 0 ถึง 1 นะคะ ของฟังก์ชัน f(x) ก็คือ เป็น อาจารย์แทนค่าไปเลยแล้วกันเนาะ ก็เป็น x ส่วน 6 นะคะ แล้วก็ dx แบบนี้เนาะ ตรงนี้ตัดไปเป็น 0 เพราะว่าฟังก์ชันตรงนี้เป็น 0 นะคะ และตรงนี้ก็เป็น อาจารย์บวก ดึง1ส่วน6ออกเนาะนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเหลือเป็น integrate 0ถึง1นะคะ x dx แบบนี้เนาะ ออกมาก็จะได้เป็น1ส่วน6นะคะ ข้างในก็เป็น x กำลัง2ส่วน2เนาะ ใส่ขอบเขตให้ก็คือ0ถึง1นะคะ แทนค่าลงไป ก็จะได้ออกมาเป็น1ส่วน6เนาะ ใส่1ส่วน2ได้เลย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือลบ0นะยังไงมันเป็น0อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตอบ1ส่วน12ค่ะ
ค่ะ และสำหรับข้อ 4 นะคะ เราก็จะมาหาฟังก์ชันการแจกแจงสะสมกันนะคะ ซึ่งหาได้จากอะไรเนาะ ฟังก์ชันการแจกแจงสะสมของแต่ละช่วงเนาะ เราก็ค่อยๆหาไปแบบนี้เนาะ เดี๋ยวดูวิธีของอาจารย์นะคะ ก็อันดับแรกนะคะ ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เรารู้แน่ๆก็คือถ้าเกิดว่ามันเป็นฟังก์ชัน f(x) เนี่ยที่ x น้อยกว่า 0 นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะได้ 0 เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยจะยังไม่มีความ น่าจะเป็นเลยถูกไหมยังไม่มีฟังก์ชันนี้เลยนะคะ มันเป็น0ทั้งหมดเนาะ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าถ้าเกิดว่าเป็นช่วง ที่เป็น0ถึง2ล่ะ จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นฟังก์ชันนะคะ ที่เป็น0ถึง2เนาะ อาจารย์ทำแบบนี้นะคะ ก็เป็นช่วงเป็น x นะคะ โดยที่ x เนี่ยเป็นไงเอ่ย อยู่ในช่วง0ถึง2นะคะ เราก็จะพบว่านะคะ สิ่งที่ได้ก็คือเป็น0ถึง x นะคะ f(x) dx นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะเท่ากับ0ถึง x x ส่วน 6 แล้วก็ dx แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ก็ได้ออกมาเป็น1ส่วน6ออกใช่ไหม แล้วเราก็ integrate นะคะ เฉพาะ x เนาะ ก็เป็น0ถึง x dx แบบนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะเท่ากับ1ส่วน6นะคะ แล้วก็เป็น x กำลัง2ส่วน2เนาะ อยู่ในช่วง0ถึง x แบบนี้นะคะ ก็คำนวณออกมาเนาะ ได้เป็น1ส่วน6นะคะ แทนค่า x เนาะ 0 ก็เป็น0นะไม่ต้องแทนก็ได้ ก็เป็น x กำลัง2ส่วน2นะคะ ได้เป็น x กำลัง2ส่วน 12 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แปลว่าอะไรคะ แปลว่าสิ่งที่เราได้อันถัดมาเนาะ นี่นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น x กำลัง2ส่วน12นะคะ เมื่อ x เนี่ยอยู่ในช่วงตั้งแต่0ถึง2นั่นเองนะคะ แบบนี้ ต่อมาค่ะ ถ้าเกิดว่า อันนี้หา ในช่วงนะคะ 0 ถึง 2 นะคะ ต่อไปเนาะสำหรับ การหาในช่วง x เนี่ยอยู่ในช่วง 2 ถึง 4 บ้างนะคะ ถ้าอยู่ในช่วง 2 ถึง 4 หายังไงนะคะ ก็จะได้เป็น f(x) เนี่ยเท่ากับเหมือนเดิมคือลบ infinity ถึง x นะคะ ฟังก์ชัน f(x) dx เนาะ เท่ากับลบ infinity ถึง 0 ตรงนี้เนี่ยจะไม่มีค่าถูกไหม นะคะ บวกด้วยนะคะ 0 ถึง 2 ค่ะ และบวกด้วย 2 ถึง x เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้เราคุยว่า x เนี่ยมากกว่า 2 แต่น้อยกว่า 4 นะ ตรงนี้นะ เราถึงทำแบบนี้นะคะ วิธีการก็คือตรงนี้เป็น 0 ไป เพราะว่าไม่มีฟังก์ชันความน่าจะเป็นนะคะ ก็เป็น 0 ถึง 2 นะคะ ฟังก์ชัน f(x) ตรงนี้ก็จะเป็น x กำลัง2ส่วน6ขอโทษ x ส่วน 6 นะคะ เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ dx นะคะ บวกด้วยอินทิกรัลของ 2 ถึง x นะคะ ก็เป็นเศษ1ส่วน3 x ลบ2แบบนี้นะคะ แล้วก็ dx ซึ่งไอตัวหน้านะคะ ตรงนี้เนี่ย จริงๆ เราสามารถใช้แทนใช้ตัวข้างบนมาคิดเลยก็ได้นะ ก็เป็น x กำลัง2ส่วน12 เพราะอะไร เพราะเราคำนวณมาแล้วเนาะ ก็คือจริงๆ มันก็จะคือฟังก์ชันเขาน่าจะเป็นสะสมนะคะ ในช่วง0ถึง2นั่นแหละเนาะ ก็จะได้ออกมาเป็น อาจารย์ขอแทนไปเลยเนาะ ก็เป็น2กำลัง2นะคะ ส่วน 12 นะคะ บวกด้วยตรงนี้ดึง1ส่วน3ออกนะ อินทิเกรต2ถึง x นะคะ วงเล็บ x ลบ2ค่ะ dx ค่ะ อันนี้ข้างบนนี้เป็น x นะคะ ข้างล่างออกมาเนาะ2กำลัง2หาร 12 ก็เหลือ 4 1ส่วน4นะคะ บวกด้วยเนาะ อันนี้เป็น1ส่วน3เป็น1ส่วน3นะคะ ด้านในตรงนี้อินทิเกรตออกมาได้เป็น x กำลัง2ส่วน2ลบ x 2x นะคะ อินทิเกรตก็คือเป็นช่วง2ถึง x ค่ะ ได้ออกมาเป็น1ส่วน4บวกด้วย1ส่วน3นะคะ แทนค่า x ลงไปเลยเป็น x กำลัง2ส่วน2ลบ 2x นะคะ ลบด้วย2กำลัง2ส่วน2ลบ2คูณ2คือ4ค่ะ แบบนี้ นะคะ ตรงนี้ก็ได้มาเป็นเศษ1ส่วน4บวกด้วยนะคะ เศษ1ส่วน3ตรงนี้ก็ค้าง x ไว้เลยนะคะ ตรงข้างหลังนี้ ตัดกันเหลือ2 2ลบ4ก็คือลบ2นะคะ ลบ2เจอลบอีกทีก็จะกลายออกมาเป็นบวกค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นบวก2แบบนี้นะคะ
ก็เราก็คำนวณออกมาเป็นเศษ1ส่วน4นะคะ บวกด้วย x กำลัง2นะคะ ส่วน 6 ลบด้วย2ส่วน3 x นะคะ บวกด้วย2ส่วน3ค่ะ แล้วก็เอา1ส่วน4บวกด้วย2ส่วน3เนาะ ก็จะได้ออกมาเป็น x กำลัง2ส่วน6นะคะ ลบ2ส่วน3 x เนาะ บวกกันตรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่เอ่ย 12 นะคะ 3บวก8ก็เป็น 11 นะคะ โอเคค่ะ ค่ะ และจากหน้าเมื่อกี้นะ เราก็สามารถที่จะสรุปฟังก์ชันการกระจายสะสมของข้อนี้ได้ดังต่อไปนี้เนาะ ก็คือยกคำตอบมานะคะ แล้วอีกอันนึงนะ อันนี้คือยังไม่ครบนะคะ อีกอันนึงที่เราต้องเขียนก็คือ 1 ค่ะ เพราะว่าเมื่อ x เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ 4 ขึ้นไปนะคะ เราก็จะพบว่าความน่าจะเป็นสะสมทั้งหมดก็คือ 1 เพราะว่าอย่างที่บอกนะคือเราอ่ะจะซัมตั้งแต่ความน่าจะเป็นสะสมทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งฟังก์ชันเนี่ยมันจะมีแค่ถึง 4 หลังจาก 4 ก็คือ 0 แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าหลังจาก 4 ก็จะไม่มีความน่าจะเป็นแล้วนะคะ ซึ่งพอสะสมเนี่ยไม่ว่าจะเกิน คือพอถึง 4 เนี่ยมันจะถึงแค่ 1 แหละ เกินมากกว่านี้ยังไงมันก็จะกลายเป็น 1 แน่นอนนะคะ อันนี้ก็จะได้คำตอบแล้วค่ะ ค่ะสำหรับการหา expected value เนาะข้อ 5 นะคะ ก็จะเท่ากับเนาะฟังก์ชันของ integrate นะ x df แล้วคูณด้วย fx นะคะ แล้วก็ dx แบบนี้ แต่ว่าเวลาเราคิดจริงๆเนี่ย เราก็จะใช้แค่ช่วงที่มันมีค่าฟังก์ชันความน่าจะเป็นก็คือช่วง0ถึง2เนาะ x คูณด้วย x ส่วน 6 แบบนี้นะคะ dx เนาะ แล้วก็บวกด้วยนะคะ อินทิกรัลของ2ถึง4เนาะ เป็น x คูณด้วย1ส่วน3นะคะ x ลบ2แบบนี้นะคะ แล้วก็ dx แบบนี้ค่ะ ซึ่งจะเท่ากับนะคะนี้อาจารย์ก็คำนวณออกมาเป็นดึง1ส่วน6ออกเนาะ เป็น0 x แบบนี้ แล้วก็เป็น x กำลัง2 dx นะคะ บวกด้วยดึง1ส่วน3ออกนะคะ อินทิเกรต2ถึง4นะคะ เป็น x กำลัง2ลบ 2x ค่ะ dx แบบนี้นะคะ อินทิเกรตออกมาก็จะได้เป็น1ส่วน6เนาะ x กำลัง3ส่วน3นะคะ0ถึง2บวกด้วยเศษ1ส่วน3ค่ะ อินทิเกรตก็จะได้ออกมาเป็น x กำลัง3ส่วน3ลบ2 x กำลัง2ส่วน2นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะตัดกันเหลือ x อย่างเดียวนั่นแหละเนาะ เหลือ x อย่างเดียวนะคะ อ่ะ ในวงเล็บเนาะ ขอบเขตก็คือ2ถึง4ค่ะ แทนค่าลงไปเลยค่ะ ก็เป็นเศษ1ส่วน6นะคะ ตรงนี้เป็น2กำลัง3ส่วน3นะคะ ลบ0เนาะ บวกด้วยเศษ1ส่วน3นะคะ แล้วก็คูณด้วยในวงเล็บใหญ่ละกันนะคะ เป็น4กำลัง3ส่วน3ลบ4กำลัง2นะคะ ลบอีกทีด้วย2กำลัง3ส่วน3ลบด้วย2กำลัง2ค่ะ แบบนี้ ก็คำนวณต่อนะคะ ตรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็นเศษ1ส่วน6ค่ะ คูณด้วย 8 ส่วนด้วย3เนาะ บวกด้วยนะคะเศษ1ส่วน3คูณด้วยข้างบนนะคะเป็น16คูณ4ก็เป็น64ส่วน3เนาะ ลบด้วย16นะคะ อันนี้ก็กระจายเข้าไปก็จะเป็นลบด้วย8ส่วน3ค่ะ ลบจะลบเป็นบวกเนาะ เป็นบวก4นะคะ คิดอย่างนี้ดีกว่านะคะ ก็จะง่ายขึ้นอ่ะข้างหน้านี้เนาะก็ตัดกันนะคะ ตรงนี้เป็น3 ตรงนี้เป็น4เนาะ แล้วก็ จะคำนวณแบบนี้เลยเนาะ เป็น4ส่วนด้วย9นะคะ บวกด้วย เดี๋ยวมาทำในวงเล็บนี้กันก่อนเนาะ ตรงนี้ก็จะได้อะไรบ้างนะคะ64ลบ8เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือ56เนาะนะคะ56ส่วน3ส่วนอันนี้ลบกันก็จะได้เหลือ ลบ12นั่นเองค่ะ อาจารย์ก็มาแทนตรงนี้เนาะ ก็ได้เป็น แล้วก็คูณ1ส่วน3เข้าไปเนาะ ก็จะได้ออกมาเป็น56ส่วน9ลบด้วยนะคะ12ส่วน3นะคะ ตรงนี้บวกกันได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย60ส่วน9นะคะ ลบด้วย4 60ส่วน9เราก็ทอนเป็นอย่างต่ำก่อนเนาะ ก็จะได้ออกมาเป็นนะคะ20ส่วนด้วย3นะคะ เมื่อทอนเป็นอย่างต่ำแล้ว เราก็ทำเป็นส่วนเกินเนาะ ก็จะได้ออกมาเป็น6นะคะ2 6 38เนาะ เศษ2ส่วน3นะคะ ลบ4ก็เลยเหลือทั้งหมด2เศษ2ส่วน3นะคะ หรือว่าถ้าทำเป็นส่วนเกินก็จะเป็น6บวก2เป็น8ส่วน3ค่ะ ค่ะ เรามาทำข้อ 6 ต่อเนาะ หรือว่าการหา variance เนาะ ยาวนิดนึงเนาะคลิปนี้นะ ขออภัยด้วยนะคะ วิธีการหาก็คือเราหา expected value ของ x กำลังสองกันก่อนเนาะ เพราะว่า ตัวหลังเนี่ยเรารู้แล้ว แต่ว่าตัวหน้าเนี่ยเรายังไม่รู้นะคะ วิธีคิดก็คือทำแบบเมื่อกี้เลยเนาะ แต่เป็น x กำลังสองนะคะ คูณด้วย fx แล้วก็ dx ค่ะ ใส่ค่าแบบเดียวกันเลยเนาะ คือ0ถึง2 x กำลังสองนะคะ คูณด้วย x ส่วน 6 ค่ะ แล้วก็ dx เนาะ บวกด้วย integrate นะคะ2ถึง4 x กำลังสองคูณด้วยเศษ1ส่วน3นะคะ x ลบ2ค่ะ แล้วก็ dx ค่ะ ดึงเหมือนเดิมนะ ดึง1ส่วน6ออกนะคะ เหลือ integrate เป็น0ถึง2นะคะ x กำลัง3นะคะ dx เนาะ บวกด้วยนะคะ1ส่วน3 integrate 2ถึง4นะคะ x กำลัง3ลบ 2x กำลัง2ค่ะ dx ค่ะ อันนี้ได้เป็นอะไรเอ่ย ก็จะได้เป็น1ส่วน6นะคะ integrate ของ x กำลัง4ส่วน4นะคะ ขอบเขตคือ0ถึง2เนาะ บวกด้วยเศษ1ส่วน3นะคะ ขอบเขต ได้ออกมาเป็น x กำลัง4ส่วน4ลบด้วย 2x กำลัง3ส่วน3นะคะ ขอบเขตคือ2ถึง4ค่ะ แล้วก็แทนค่าลงไปเนาะก็เป็น1ส่วน6นะคะ ตรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็น2กำลัง4ส่วน4ค่ะ แทน0ลงไปก็จะกลายเป็น0เนาะอาจจะไม่เขียนละกันเนาะบวกด้วยเศษ1ส่วน3นะคะ คูณด้วยเนาะเป็น4กำลัง4นะคะส่วน4ลบด้วย2กำลัง คูณด้วย4กำลัง3ส่วน3นะคะ แล้วก็วงเล็บเนาะลบด้วยนะคะ2กำลัง4ส่วน4ลบด้วย2คูณด้วย2กำลัง3ส่วนด้วย3ค่ะ ใส่วงเล็บใหญ่ด้วยนะอย่าลืมนะคะ ก็หาคำตอบกันเนาะตรงนี้4เดี๋ยวนะคะตรงนี้เนี่ย เมื่อตัดกันก็จะได้ออกมาเป็น4เนาะเพราะว่าเป็น16ส่วน4นะคะได้4นะคะข้างบนแล้วอาจารย์ก็ตัดอีกทีหนึ่งเนาะตรงนี้เป็น2นี้เป็น3นะคะก็ได้เป็น2ส่วน3ค่ะบวกด้วยข้างในเป็น1ส่วน3เนาะตรงนี้ตัดกันจะเหลือเป็น4กำลัง3นะคะก็เป็น64เนาะ64 64นะคะลบตรงนี้เป็น4กำลัง3 64คูณ2ก็คือ128ส่วน3ลบด้วยนะคะตรงนี้ก็จะได้เป็น4เหมือนเดิมเนาะ4นะคะลบด้วย8 2นะคะ16ส่วน3ค่ะ ใส่วงเล็บทีหนึ่ง นะคะได้ออกมาเป็น2ส่วน3บวกด้วย1ส่วน3นะคะแล้วอันนี้ก็ กระจายเข้าไปเนาะ อันนี้ก็จะได้ออกมาเป็นลบ4อันนี้ก็เป็นบวกด้วย16ส่วน3นะคะ ก็จะได้เป็น64ลบ4นะคะแล้วก็ บวกด้วย16นะคะลบด้วย128ส่วน3แบบนี้ นะคะ ตรงนี้ก็จะเหลือเป็น60 2ส่วน3บวกด้วยเศษ1ส่วน3คูณด้วย60นะคะลบด้วยเท่าไหร่เอ่ยอันนี้ เหลือ112ส่วน3นะคะ ได้เท่ากับ2ส่วน3นะคะ บวกด้วยอันนี้จะคูณกระจายเข้าไปเนาะก็เหลือเป็น20นะคะ60ส่วน3เนาะ ลบด้วย112ส่วน9ค่ะก็จะเท่ากับ20นะคะ บวกด้วยตรงนี้9อาจารย์เอานี้มาบวกเราก็ได้เป็น6ลบ112นะคะ เท่ากับนะคะ20นะคะลบด้วย106ส่วน9ค่ะ ซึ่งก็จะได้20นะคะลบด้วย11เศษ7ส่วน9เท่ากับค่ะ8เศษ2ส่วน9นะคะหรือถ้าเป็นเศษเกินก็จะเป็น9 8 72เป็น74ส่วน9ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาแทนใน variance ที่เราต้องการหาค่าเนาะ ก็จะได้ออกมาเป็น 74 ส่วน 9 ลบด้วยนะคะ expected value ของเราก็คือข้อ 5 เมื่อกี้เนาะ8ส่วน 3 ทั้งหมดกำลัง2นะ ได้เป็น 74 ส่วน 9 ลบด้วย 8 8 64 ส่วน 9 นะคะ ได้ออกมาเป็น 10 ส่วน 9 นั่นเองนะคะ variance ของเรานะหรือว่าถ้าทำเป็นเศษเกินก็เป็น1เศษ1ส่วน9เนาะขออภัยเป็นเศษส่วนขาค่ะ